ดราม่ากันนักจัดให้ซะเลยนะครับ เบื้องหน้าคือดาวจรัสฟ้า แต่เบื้องหลัง มีแต่การฝ่าฟันซึ่งกันและกันเพื่อให้ตัวเองโดดเด่นนะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ เอฟ ซี คนมักหมอลำสุภูสุคนนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้ เอฟ ซี ลาอุ๋งอิงเฉดเช่นเดิมนะครับ ขอบพระคุณทุกๆการติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำทั้งสามแพลตฟอร์ม อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะพอสิบเอ็ดกดใจกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับมีแต่เรื่องดีๆอีกเช่นเดิมนะครับพี่น้องครับได้ยินหัวข้อได้ยินหัวข่าวแล้ว ตกใจนะครับอีหยังอีกเนาะดราม่าอีหยังอีกเนาะมันบ่แม่นจังซั่นครับพี่น้องครับ ล่าสุดนะครับพี่น้องครับเมื่อ หกเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับมื้อเช้านี้นะครับพี่น้องครับ ผู้จัดอย่างคุณโอ๊ตบุตรรัตน์นะครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นผู้จัดละครทั้งช่องวันนั่นเองนะครับ เป็นผู้จัดผู้สร้างนะครับ เป็นผู้กำกับ ละครทางช่องวันนะครับพี่น้องครับ เพิ่นได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงอีหล่าอุ๋งอิงและพ่อโจไว้แบบนี้ครับพี่น้องครับดราม่ากันนักจัดให้เลยละครเรื่องใหม่สงครามหมอลำเพิ่นว่าพี่น้องครับเล่าเรื่องการต่อสู้ฟาดฟันกันของคนในวงหมอลำ ที่กำลังคึกคักเต็มไปด้วยเรื่องเล่ามากมายเบื้องหน้าคือดาวจรัสฟ้าพี่น้องครับเบื้องหลังเต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อให้โดดเด่นสวยงามอยู่รอดจากละคร ราชินีหมอลำดาวจรัสฟ้า ขอกลับมาท้าทายวงการหมอลำอีกครั้ง กับละครเรื่องใหม่นะครับพี่น้องครับ สงครามหมอลำอืม มื้อนี้เปิดโตบอสโจ หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหมอรำกระแสแรงแห่งปี จากหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฮชแท็กสงครามหมอรำช่อง สามสิบเอ็ดพี่น้องครับช่องวันสามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเออเป็นจังไดครับพี่น้องครับนี่คือนะครับพี่น้องครับข้อความ ที่คุณโอ๊ตบุตรรัตน์นะครับผู้จัดผู้สร้างเพื่อในโพสต์ เฟซบุ๊ก พร้อมด้วยการเปิดตัวนะครับสองดารา นักแสดงรับเชิญนะครับตามที่เพื่อนได้บอกได้กล่าวไว้เนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้หลายผู้หลายคนเห็นแล้วนะครับรู้สึกดีรู้สึกยินดีกับสองพ่อลูกคู่บุญสองพ่อลูกคู่บารมีสองคนนี้นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ก็ยังได้เห็นแล้วครับอีหลาอุ้งอิงนี่ดีใจแห้งครับที่จะได้ร่วมงานกับทางช่องวันที่ตัวเองจะได้เข้าไปอยู่นะครับอืมในช่องวันและผมเชื่อว่านะครับเรื่องนี้จะเป็นใบเบิกทางให้กับหลายๆคนในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับหลังจากนะครับก่อนหน้านี้เนาะดาวจรัสฟ้านะครับหนุ่มโจนะครับ และสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้แสดงในมือนั่นพี่น้องครับหลายผู้หลายคนผมเชื่อว่าได้เบิงครับ ตั้งเวทีอยู่ใส จำได้บ่ครับพี่น้องครับ วัดลาดปลาดุก เพิ่นเคยไปถ่ายละครอยู่นะพี่น้องนะ เออ ผู้ใดจำได้นะครับลองไปเบิ่งนะครับ ดาวจรัสฟ้าหรือผู้ใดยังบ่ทันเนาะอืมเพราะกระแสอุ๋งอิ๋งกำลังมาแรงนะตอนนี้นะครับ ไปเบิ่งย้อนหลังได้ครับว่าหนุ่มโจ ผู้ที่พาสาวน้อยโด่งดังทุกวันนี้นี่แหละพี่น้องครับ เออ ได้พาสาวน้อยเข้าจอแก้วแล้วครั้งหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ และครั้งนี้นะครับ ทุกคนเตรียมโตแล้วครับ สื่อทีวีเพื่อจะดูอีหลาเพิ่นยังบ่ทันเริ่มนะครับ พี่น้องครับ จะเริ่มถ่ายนะครับ เมษาพฤษภาหลังจากที่ถ่ายค่ายอ่อนแล้วๆประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับ ถ้าอีหลามีเวลาหลายกว่านี้ผมเชื่อนะครับว่าเพิ่นจะดึงอุ๋งอิ๋งไปร่วมแน่นอนพี่น้องครับ เพราะมันเข้ากับชีวิตอีหลาหลายแห่งพี่น้องครับสงครามหมอลำที่เพิ่นได้เกริ่นได้กล่าวมานะครับ จากพล็อตเรื่องนะครับ เบื้องหน้านี่ครับเฮาเห็นแต่ความสวยความงามนะครับ เป็นดาวจรัสอยู่บนท้องฟ้านะครับ แต่เบื้องหลังนะครับ มีแต่เรื่องดราม่านะครับ ถาโถมมาใส่คนที่เด่นดัง เป็นดาวจรัสฟ้าอยู่ณเวลานี้นะครับพี่น้องครับ มีแต่เรื่องอีหยังมากมายก่ายกองพี่น้องครับ แก่งแย่งชิงดีฝ่าฟันอิจฉาริษยานะครับเพื่อจะให้ตัวเองโดดเด่นนี่คือบทบาทของตัวโกงนะครับพี่น้องครับ แต่นะครับบทบาทของอีหลาอุ๋งอิ๋งนั่นนะหรือพี่น้องครับ เป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวเฮาไปรอลุ้นไปรอติดตามกันเนาะผมเชื่อว่านะครับบทของอีหลาอุ๋งอิ๋งบ่แม่นบทตัวโกงแน่นอนนะครับ เพราะอีหลาคือนางฟ้าผู้ใจบุญของพวกเฮาแม่นบ่พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็ถาลุ้นคือกันพี่น้องครับ ว่าอีหลาเนี่ยเพิ่นสิรับบทแบบใด แล้วพ่อโจเพิ่นสิรับบทใดพี่น้อง เพราะเป็นแค่ดารารับเชิญนะเรื่องนี้ เออมันบ่แม่นดาราตัวหลักหรือนางเอกเนาะพี่น้องเนาะเอาถ้าลุ้นครับว่าสิมีเรื่องใดอื่นๆอีกต่อไปหรือไม่แต่นะครับที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับเออเป็นกำลังใจให้ทั้งผู้จัดและขอขอบพระคุณจากใจนะครับ ที่ให้โอกาสเด็กน้อยตาดำๆรวมถึงนะครับ กลับมาร่วมงานให้โอกาสสาวน้อยเพชรบ้านแพงองค์กรนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มีนุ่มโจยมนินทร์นะครับ คุณยาสุภาพและผู้บริหารอีกหลายๆ คนที่ผมได้เอ่ยชื่อมาเนาะได้มีโอกาสเข้าร่วมอยู่บนจอแก้วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและดีใจนะครับพี่น้องครับ เอาผมเชื่อว่านะครับบดลวงสองก็สิได้ตามไปอยู่ในพื้นที่จอแก้วเช่นกันนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมมีอย่างไรมากมายไปกว่านี้พี่น้องครับ ฝากไว้ซ้ำนี้ครับกิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้ว มันบ่ถือบ่ควรบ่สุภาพ หรือบ่ถือใจไผนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับบ่มีเจตนาบ่ดีครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนครับ